สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพามาชมรถ HONDA Brio AMAZE นะคะ มาในโทนสีขาวก็คือคันนี้นั่นเอง อันดับแรกนะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพามาชมกระจังหน้ารถ ของคันนี้กันต่อเอาของคันนี้กันก่อนเลยนะคะ สำหรับด้านหน้า ของ HONDA Brio AMAZE คันนี้นะคะ กระจังจะเป็นโครเมียมสีเงินเงานะคะ มีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนไฟนะคะจะดีไซน์ออกมาคล้ายๆ อะไรนะเมล็ดข้าวของเรานะคะ หรือว่าวงลีใช่ไหม มีไฟใหญ่ มีไฟเล็ก ให้เรานะคะ และเรามาดูด้านข้าง ของ Honda คันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับล้อ ของ HONDA Brio AMAZE คันนี้นะคะ จะเป็นล้อกระทะ เดิมๆสวยๆจากโรงงานเลยนะคะ และไฟเลี้ยวจะอยู่ตรง ข้างรถตรงนี้นะคะ และกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัวรถสีขาวเข้ากันมากเลยค่ะ ส่วนด้านบนเราก็มีการติดคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะ และลงมาที่เปิดประตูรถ ตัวนี้จะเป็นโครเมียม Brio AMAZE จับตรงนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของเจ้าคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับท้ายของ HONDA Brio AMAZE คันนี้นะคะ จะดีไซน์ไฟท้ายออกมาเป็นแบบนี้นะคะ และ Brio AMAZE จะอยู่ฝั่งนี้ สัญลักษณ์ Honda จะอยู่ตรงกลางนะคะ และตัดโครเมียมสีเงาเงินอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีเซ็นเซอร์ คู่ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพาไปชมภายในนะคะ ว่าภายในของเจ้าคันนี้จะเป็นสีอะไร เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ สำหรับภายในของ HONDA Brio AMAZE คันนี้นะคะ จะเป็นสีครีมนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวข้างในเป็นสีครีม ดูแล้วสะอาดและสบายตามากๆเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเบาะก่อนนะคะสำหรับเบาะของเจ้าคันนี้นะคะ จะมาเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ และสายเข็มขัดนิรภัยของเรานะคะ ก็มาในโทนสีครีมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแอดมินเฟิร์นนะคะ จะให้ดูประตู ประตูภายในเป็นสีอะไร ส่วนประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นประตูด้านข้างคนขับนะคะ จะเป็นสีครีมตัดสีน้ำตาลเข้มนะคะ เข้ากันและสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลนะคะ คอนโซลรถของ คอนโซลของ Brio AMAZE คันนี้นะคะ จะมาในโทนสีดำนะคะ และแอร์ของคันนี้จะดีไซน์ออกมาเป็นวงกลมนะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวย หรูมากเลยค่ะ และเครื่องเล่นเสียงนะคะ เครื่องเล่นเสียงของคันนี้ยังเล่น DVD ได้นะคะ เป็นปุ่มกดนะคะ เสียบ USB ได้นะคะ มีสัญลักษณ์บอกและด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นปุ่ม แอร์นะคะ จะมี 3 ปุ่ม มีปุ่มอะไรบ้าง เดี๋ยวแอดมินจะพูดให้ฟังนะคะ ปุ่มที่เป็นตัวเลข 1-4 นะคะ จะเป็นความแรงนะคะ ปุ่มฟ้าจะเป็นความเย็นนะคะ และปุ่มที่เป็นรูปคน จะเป็นปุ่มบอกทิศทางที่เราจะให้แอร์ออกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพวงมาลัยกันต่อเลยค่ะ สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะ หุ้มหนังลายดำจุดๆๆมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ มีสีเทาตัดด้วย มีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลาง นี่ และประตูด้านคนขับมีปุ่มอะไรมาให้บ้าง เรามาดูกันนะคะ มันเป็นสีดำหรือมันเป็นสีน้ำตาล
นี่เป็นสีดำอันนี้น้ำตาล
อ๋อโอเค พูดถูกแล้ว และประตูด้านคนขับนะคะ จะมีปุ่มปรับกระจกไฟฟ้า มี4ปุ่มนะคะ ปุ่มปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกมองข้าง LR คือซ้ายขวานั่นเอง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะ ว่ามีอะไรมาให้เราบ้างตามไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับเครื่องนะคะจะอยู่ตรงกลาง สีฟ้าๆเหมือนเดิมค่ะ ที่เติมน้ำปัดน้ำฝนนะคะ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ เครื่องของเจ้าคันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าคันนี้ ใครที่มีงบน้อย หรือว่าอยากผ่อนสบายๆคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ